มันทำให้ชีวิตเรียบง่ายมากขึ้นอันนี้คือชีวิตของคนที่มีเงินเยอะ เขาก็รู้ว่าเขาเสียเวลาไปกับการเลือกเฟ้นสิ่งของ เช่นเครื่องแต่งกายรองเท้า คนเราเสียเวลาไปกับการบริโภคนี่เยอะมาก เสียเวลาการหานี่ก็อย่างหนึ่งแล้ว แล้วก็เสียเวลาการบริโภค มีโทรทัศน์ มีซีดี มีดีวีดี มีหนังสือถ้ามันเยอะก็ต้องอ่านให้ได้ ถ้าไม่อ่านก็เสียดายเงิน หรือต้องดูให้หมด หรือให้ดูให้ได้มากที่สุด ไม่งั้นเสียดายเงิน แค่จัดของ ให้มันเป็นระเบียบนี่ก็เหนื่อยแล้ว บางทีไม่มีที่จะจัด ไม่มีที่จะใส่ ไม่มีที่จะวาง เพราะของมันเยอะไปหมด อันนี้คือสภาพที่เป็นความทุกข์ของคนที่เกี่ยวข้องกับกามสุข แต่พอว่างเว้นจากกามสุขที่เรียกว่าเนกขัมมะแล้วเนี่ยชีวิตมันสบาย มีเวลามากขึ้น มีเวลาที่จะทำอะไรที่สำคัญ ชีวิตก็เริ่มโปร่งเบา แล้วก็เริ่มนิ่งมากขึ้น วุ่นวายน้อยลง แต่ก่อนมันสุขแบบร้อนๆสุขแบบวุ่น แต่ที่จริงมันสบายมากกว่า มันสบายแต่มันวุ่น แต่พอมาไกลจากกาม มาอยู่ในสภาพชีวิตแบบนี้เนี่ย ก็เริ่มสัมผัสกับเนกขัมมะสุข ได้มีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น ใจก็เริ่มนิ่งมากขึ้น อันนี้เรียกว่าเนกขัมมะสุข อันนี้ถ้าเกิดว่าเราคุ้นกับชีวิตตรงนี้มากขึ้นเนี่ย จนกระทั่ง พอใจ กับความสุข ที่มันเรียบง่าย จิตใจไม่โหยหา กามไม่เรียกร้อง ไม่ถวิลหา ความสะดวกสบาย หรือว่ากามสุข ก็จะได้สุขอีกแบบหนึ่งเรียกว่าปวิเวกสุข คือสุขอันเนื่องมาจากความสงัดจากกาม มันคล้ายๆกับเนกขัมมะสุข แต่เนกขัมมะสุขมันหมายความว่า เราไม่ต้องไปเสียเวลาวุ่น เราไม่ต้องวุ่นกับเรื่องของสิ่งเสพสิ่งบริโภค แต่ว่าใจนี้อาจจะยังถวิลหาอยู่ ใจอาจจะยังถวิลหาอยู่แต่ว่ามันไม่มีให้เสพ มันไม่มีให้บริโภค เช่นถือศีลแปดแต่ใจก็ยังนึก กินข้าวเย็น นึกถึงเพลง นึกถึง ความบันเทิงอยู่ แต่ว่าโดยศีลที่ถือปฏิบัติ แล้วก็โดยวิถีชีวิตเนี่ย ถึงแม้ใจถวิลหา แต่ว่ามันก็สบาย แต่พอคุ้นกับเนกขัมมะสุขเนี่ย ใจมันก็เริ่มไม่ถวิลหาแล้ว ก็พอใจกับความสุขที่เรียบง่าย อันนี้เขาเรียกว่าปวิเวกสุข คือสุขจากความสงัดจากกาม มันก็เหมือนกับใหม่ๆก็ต้องอาศัยกายวิเวก กายวิเวกก็คือ สิ่งแวดล้อมที่สงบสงัด ไม่วุ่นวาย ไม่มีสิ่งกระตุ้นเร้ามาก ไม่ต้องไปรับรู้เรื่อง การโฆษณา ไม่ต้องไปรับรู้ความบันเทิงต่างๆอันนี้มันก็เรียกว่ากายวิเวกต่อไปก็จะเกิดจิตวิเวกจิตเริ่มสงบปวิเวกสุขก็คืออันเดียวกันแหละ พอจิตมันไม่ถวิลหากามรู้สึกพอใจในชีวิตที่เรียบง่าย รู้สึกว่ามันสงบ ตอนนี้ก็ เป็นปวิเวกสุข แต่คราวนี้เท่านี้มันก็ไม่พอเพราะว่า ไอ้ความสงบสงัด ที่เรามีเนี่ย มันก็ไม่แน่นอนเพราะว่าบางครั้ง นะชีวิตของเราก็ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนต้องมีงานมีการต้องไปรับผิดชอบ ต้องออกไปเกี่ยวข้องกับผู้คนหรือไม่ผู้คนก็เข้ามา อย่างอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่มันจะสงบสงัดไปได้ตลอดมันก็จะมีผู้คนมาเยี่ยมมาเยียน หรือว่ามีเหตุให้ต้องเข้าไป เกี่ยวข้องไปรับรู้ มันก็อาจจะเกิดความฟุ้งซ่านวุ่นวาย ในจิตใจได้ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยมัน จะหาที่ที่มันวิเวกจริงๆมันยากแล้ว อันนี้เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะ รักษาใจให้สงบได้แม้ว่า สิ่งแวดล้อมมันจะไม่เอื้อมหน่วย มีสิ่งกระตุ้นจะมีสิ่งยั่วยุจะมีสิ่งยั่วเย้า ก็ใจก็สงบไม่ถูกรบกวนด้วย โลภะหรือราคะไม่ถูกรบกวนด้วย โทสะหรือพยาบาทหรือปฏิฆะ ตรงนี้ก็ต้องอาศัย อาศัยสติอาศัยสมาธิอาศัยปัญญา เพื่อที่จะทำให้ สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย ไม่สามารถจะกระเทือนไปถึงใจได้ มันกระทบแค่อายตนะห้าแต่ไม่กระเทือนไปถึงใจ หรือว่าไม่กระเทือนไปถึงอัตตาตัวตน อันนี้เนี่ยมันต้องอาศัยธรรมะโดยเฉพาะ สติสมาธิสัมปชัญญะ ปัญญาที่รู้เท่าทันความเป็นจริง เหมือนกับที่พูดเมื่อเช้าเนี่ย หลังคา รั่ว ฝนมันรั่วลงมาก็รู้ไว ไม่ปล่อยให้มัน รั่วลดกันมากมายเป็นหาฝน อันนี้แหละก็ต้องอาศัยการปฏิบัตินะที่ทำให้เราสามารถจะ ปล่อยวาง ไม่ปล่อยให้กิเลสมันลุกลาม ขยายตัวเข้ามา มีความรู้สึกตัวอยู่อย่างเสมอต่อเนื่อง ไม่ว่า ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง มันไม่ปรุงเป็นกิเลส มันไม่ปรุงเป็นตัณหา มันไม่เกิดความ ขัดเคืองใจเกิดขึ้น ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่า เป็นสุขอีกแบบหนึ่ง อุปสมสุข สุขที่สงัดจากกิเลส สงัดจากกิเลส ไม่ใช่ว่ากิเลสไม่มีนะ แต่ว่ามันไม่มารบกวน ไม่รบกวนก็เพราะว่า สามารถที่จะรู้เท่าทันกิเลส ไม่ปล่อยให้มันลุกลามนะมันเกิดขึ้นก็รู้จักปล่อย รู้จักวาง เห็นมัน มันเกิดขึ้นก็เห็นมัน ไม่เข้าไปเป็นนะ มีแต่การเห็นไม่เข้าไปเป็น อย่างที่หลวงพ่อท่านเน้นอยู่เสมอ เห็นไม่เข้าไปเป็น ไม่มีผู้เป็น มีแต่การเห็นเฉยๆ ไม่มีผู้เห็นด้วย นะ มีแต่การเห็น นะ กิเลสมันเกิดขึ้นก็เห็นมัน นะ จิตกระเพื่อมก็เห็นมัน เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ก็ทำให้สงัดจากกิเลสได้ กิเลสไม่มารบกวน ที่ไม่มารบกวนเพราะไม่ใช่ว่าเก็บตัวอยู่แต่ในที่สงบ แต่ถึงแม้จะไปเกี่ยวข้องกับผู้คน ถึงแม้จะไปเสพ ไปใช้วัตถุสิ่งเสพนะ ก็ใจก็ไม่เพลินไม่ย้อมติด มีปัญญาที่รู้ทัน ความไม่เที่ยง ความแปรปรวนของสิ่งเหล่านั้น นะ เรียกว่ารู้เท่าทัน มีปัญญารู้เท่าทันโลกธรรม มีปัญญาเห็นโทษของกาม ถึงแม้ตอนนี้จะเข้าไปเกี่ยวข้อง นะ ก็ไม่ยอมติด เมื่อไม่ยอมติด ความชอบความชัง หรือว่าการเพลินใจเวลาได้ หรือทุกข์ใจเวลาเสีย มันก็ไม่มี อย่างที่มีคนก็สรุปว่าเนี่ย ยามรุ่งก็สงบ ยามจบก็พร้อมจาก ไม่ว่ามีหรือเสีย ไม่ว่าพบหรือพราก ไม่ว่าเจอหรือจาก จิตใจก็สงบนิ่งได้เป็นปกติ เพราะมีสติแล้วก็ปัญญา อันนี้ก็เรียกว่าเป็น อุปสมสุขนะ สงัดจากกิเลส แต่ว่ามันก็ยังมีกิเลสอยู่ จนกว่าจะเกิดปัญญาเห็นแจ้ง อย่างแท้จริงว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย นอกจากมันจะไม่เที่ยงแล้วมันก็ยังเป็นทุกข์ มันเจือไปด้วยทุกข์ มันแฝงไปด้วยทุกข์ มันไม่ใช่เจือไปด้วยทุกข์อย่างเดียว แต่มันคือทุกข์ล้วนๆ เจือไปด้วยทุกข์ก็หมายความว่ายังมีสุข อาจจะสุข 40% ทุกข์ 60% นะ แต่ว่าพอมีปัญญาเห็นจนกระทั่งว่าโอ้ มันทุกข์ล้วนๆ มันเป็นตัวทุกข์ หมายถึงว่ามัน อยู่ภายใต้การบีบคั้น ตัวมันเอง ไปบีบคั้นอันอื่น และตัวมันเองก็ถูกบีบคั้นจากสิ่งต่างๆ มันอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไม่สามารถจะ คงตัวหรือทรงตัวได้เลย มีปัญญาเห็นแม้กระทั่งว่าจิตเนี่ยนะมันก็เป็นทุกข์นะ ไม่น่ายึดถือหรือไม่สามารถจะยึดถือได้ แต่ก่อนอาจจะคิดว่าอยากจะให้จิตมีความสุข แต่พอรู้มันเป็นทุกข์ล้วนๆเนี่ยความคาดหวังจะให้มันสุขมันก็หมดไป อันนี้ก็เรียกว่าเกิดภาวะที่ปล่อยวางอย่างแท้จริง พอปล่อยวางอย่างแท้จริงเนี่ยก็หมายความว่าความผันผวนปรวนแปรต่างๆ ไม่ว่าเกิดขึ้นกับโลกภายนอกหรือภายในคือจิตมันก็ ทำอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสุขได้เหมือนกันนะ เป็นสุขที่เรียกว่า สุขที่เกิดจากการ เข้าใจสัจธรรมอย่างแท้จริง เห็นว่ามันเป็นทุกข์ล้วนๆที่ไม่น่ายึดถือได้เลยสักอย่าง อันนี้ท่านก็เรียกว่าสัมโพธิสุข สุขจากการตรัสรู้ ถึงตอนนี้กิเลสมันก็ไม่มีแล้ว ตัณหามันก็หมดไปแล้ว เพราะว่า มันไม่มีความอยากที่จะให้สิ่งต่างๆเป็นสุข หรือแม้แต่จะให้จิตเป็นสุข เพราะว่ามันไม่มีทางจะเป็นไปได้ ยอมจำนนต่อความจริง ก็เกิดปัญญาเป็นสัมโพธิสุข สุขจากการตรัสรู้ แต่มันเป็นสุขเหนือสุขนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสุขจาก การที่ได้ สัมผัสกับภาวะที่ไม่มีอะไรเลย แต่มันเป็นสุขในความหมายที่ว่าความทุกข์ไม่สามารถจะ เข้ามาทำอะไรได้ คือเรียกว่า เหนือสุขเหนือทุกข์นะ เหนือสุขเหนือทุกข์ เพราะว่าถ้ายังมีสุขอย่างที่เราเข้าใจมันก็ยังมีทุกข์อยู่ เพราะว่าสุขกับทุกข์เนี่ยมันเหมือนกับ เป็นหน้ามือกับหลังมือ ต้องการอย่างหนึ่งแต่ปฏิเสธอีกอย่างนึงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ อาจจะเปรียบเหมือนกับหลังมือ สุขเหมือนกับหน้ามือหรือฝ่ามือ เราบอกว่าฉันจะเอาสุข อย่างเดียวฉันไม่เอาทุกข์เลย มันก็เหมือนกับว่าเราจะเอาฝ่ามืออย่างเดียวไม่เอาหลังมือเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่าไม่มีมือเลยนะพอไม่มีมือเลยเนี่ย มันถึงจะเรียกว่า หมดทุกข์อย่างแท้จริง ไม่มีมือคืออะไรก็คือไม่มีตัวตนที่จะให้ยึดถือ แม้แต่จิตก็ไม่ใช่ตัวตนที่จะยึดถือได้ มันว่างเปล่าไปเลยในความหมายที่เรียกว่า เข้าถึงสุญญตา คือไม่มีตัวตน ให้ยึดถือ หรือให้คาดหวัง ว่ามันจะเป็นสุขอีกต่อไป เมื่อไม่มีตัวตนเนี่ย มันก็ไม่มีความทุกข์จะเข้ามากระทบได้ มีแต่ความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์นะ อันนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเว่ยหลางท่านเปรียบนะว่า นะถ้าไม่มีกระจกแล้วนี่ ฝุ่นมันหรือธุลีจะมาเกาะได้อย่างไร ก่อนหน้านั้นคนก็ยังเชื่อว่า จิตเหมือนกับกระจก มันต้องขัดอยู่เสมอเพราะว่าฝุ่นมาเกาะ ฝุ่นมาเกาะก็ต้อง ขัดอยู่เรื่อยๆ ต้องทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าถ้ายังคิดว่าจิตมันเป็นกระจกเนี่ยมันก็ต้องเสี่ยงนะมันไม่ใช่แค่มีฝุ่นมาเกาะอย่างเดียว มันต้องระวังไม่ให้อะไรมากระทบด้วยเพราะถ้ามีอะไรมากระทบเช่นหินหรือก้อนกรวดมันก็ร้าวก็แตกได้ แต่ถ้าจิตไม่มีเลย หมายถึงว่าไม่มีตัวตนเลยเหมือนกับไม่มีกระจกเลย ฝุ่นมันก็ไม่ไปเกาะที่ไหน ก้อนหินตกลงมาก็ไม่ทำให้อะไรแตกได้ เพราะมันไม่มีตัวกระจกมารองรับก้อนหินนั้น อันนี้เรียกว่ามันว่างเปล่าจากตัวตน จิตมันก็ ไม่มีเหมือนกระจกที่จะต้อง มาคอยเช็ด หรือคอยระแวดระวัง หรือว่า จะต้องบังเอิญต้องแตกร้าวนะเพราะมีอะไรมากระทบ อันนี้เรียกว่าไม่มีผู้ทุกข์ละ มันมีแต่ทุกข์ แต่ไม่มีผู้ทุกข์ เหมือนกับมันมีฝุ่น แต่ไม่มี ที่เกาะ ทุกข์ก็มี แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของความทุกข์นั้น ก็คือไม่มีผู้ทุกข์ อันนี้แหละก็คือสภาวะที่เรียกว่าเป็น สภาวะที่เหนือทุกข์เหนือสุขนะ เป็นสัมโพธิสุข นะ ซึ่ง มันคือจุดหมายนะที่ชาวพุทธนะ เป็นอุดมคติของชาวพุทธที่จะไปให้ถึง ที่จริงมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เพราะเวลาบอกไปให้ถึงก็คือว่ามันอยู่ข้างหน้า แต่ที่จริงมันไม่มีไปไม่มีมา มันก็อยู่แล้วนะ ท่านผู้รู้เขาบอกว่ามันอยู่ต่อหน้าเราอยู่แล้ว มันอยู่ในใจเราอยู่แล้วนะ แต่ว่าเรามองไม่เห็น หรือเราไม่รู้เองว่ามันมี นะ เพราะความหลงมันเหมือนกับสิ่งบังตาเรา อันนี้แหละคือ เป็นสุขที่ทางพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ปฏิเสธ พุทธศาสนาไม่ใช่เป็นศาสนาแห่งความทุกข์ แต่เป็นศาสนาที่เชิญชวนให้คนเนี่ย เข้าถึงความสุขที่ประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไป นะจากกามสุขสู่เนกขัมมะสุข จากเนกขัมมะสุข ไปสู่ปวิเวกสุข นะจากปวิเวกสุขก็ไปสู่อุปสมสุขจนกระทั่งถึงสัมโพธิสุข ทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่านิรามิสุขก็ได้ กามสุขมันคือสุขเจออามิตรนะคืออามิตรสุข แต่ว่ามันยังมีสุขที่เหนือกว่านั้น ทางพุทธศาสนาเนี่ยพระองค์ไม่ได้ปฏิเสธความสุข แต่เห็นว่ามันมีสุขที่ประณีตกว่า แต่ถึงที่สุดแล้วสุขเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรา จะมุ่งหวัง หรือจะยึดติดได้ แม้แต่อย่างเดียว แต่มันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้จากการปล่อยวาง เมื่อไม่ปล่อยวาง เมื่อไม่โหยหาความสุข ความสุขก็บังเกิดขึ้น แต่โหยหาเมื่อไหร่ มันก็ยังแสดงว่ามีกิเลสอยู่ และกิเลสนั้นมันก็ยังเป็นอุปสรรคที่ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงความสุขได้ การปฏิบัติตลอดจนวิถีชีวิตนะที่พระองค์ได้วางเอาไว้เนี่ย ก็คือเพื่อที่จะพาเราเข้าถึง ความสุขแบบนี้